เดี๋ยวผมจะพาไปดูความสูงของเสาจากพื้นบ้านจนถึงหัวเสาจุดที่เราวางเหล็กเพจ ความสูงเท่าไหร่หลายๆท่านอาจจะลืมกัน เพราะมีผลกับความสูงของหลังคาของเราความสูงของภายในบ้านของงานฝ้าต่างๆรวมถึง ความสูงของจุดจอดรถด้วยถ้าเราจะมีการต่อเติมขยายจุดจอดรถในโอกาสต่อๆไป ไปดูกันเลยครับผม อันนี้คือพื้นภายในบ้าน ที่เราเทคอนกรีต จากพื้นจนถึงหัวเสาที่เราวางเหล็กเพจ ไอ้เหล็กสี่เหลี่ยมด้านบนหัวเสาเนี่ย ความสูงสามเมตรยี่สิบ อย่างน้อยนะครับประมาณนี้กำลังสวยงามสามเมตรยี่สิบ เพราะจะมีผลกับงาน ฝ้าต่อๆไปและมีผลกับจุดจอดรถด้านหน้าบริเวณนี้นี่นี่นี่เหมือนอย่างที่เรา ทำที่จอดรถหลัง ที่หกติดกันนี่ครับ เพราะ จุดจอดรถของเราหลังคาจุดจอดรถของเรา จะสอดไปใต้ชายคาบริเวณด้านหน้าบ้านตรงตรงนี้ ถ้าตรงนี้ต่ำเกินจุดจอดรถก็จะต่ำด้วยทำให้บ้านเราดูแน่น ดูไม่สวยงาม ถ้าชายคาของเราสูงกำลังดี จุดจอดรถเราก็จะ โล่งๆอย่างเงี้ย ประมาณนี้ โอเคครับ